นี่ครับ บอกมาแล้วว่าสั้นๆ ก็ ดูโบหน่อยนะก็อย่างแรกก็ยินดีด้วยนะครับที่เราได้มาตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาเนี่ยครับยังไงอย่าลืมสมัครเป็นสมาชิก และที่สำคัญอย่าลืมไปเรียน CRS ด้วย นะเห็นลงไปเรียนแล้วใช่ไหมครับถ้าไม่รู้จะลงเมื่อไหร่ก็จ่ายเงินก่อนแล้วกัน นะครับไปเรียนผมก็เคยไปเรียนเขาเหมือนกันนะแล้วก็เป็นผู้จัด นะแล้วก็เป็นคนแปลให้แล้วก็ตอนนั้นฝรั่งมาสอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับนะเมื่อรุ่นแรกที่ว่านี้เนี่ยครับดังนั้นไปเรียนแล้วก็ทางนี้จัดเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วทีนี้คนไทยเราสอนด้วยไม่ต้องแปลแล้วนะครับนะ ก็อย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือว่าตอนนี้เนี่ยครับในวงการอสังหาริมทรัพย์เราเนี่ยนะบ้านมือสองเราใหญ่กว่าบ้านมือหนึ่งนะ เดือนนี้เราขายบ้านมือสองกันอยู่ประมาณเป็นล้านหน่วย บ้านมือหนึ่งมีประมาณสัก300,000 นั่นเองนะครับนะและถึงที่เปิดใหม่ก็น้อยลงใช่ไหมครับปีนี้ทั้งปีเนี่ยคาดว่าจะเปิดใหม่แค่ไม่ถึง40,000นะ ดังนั้นอย่าเปิดน้อยแต่ในแง่ที่เปิดน้อยก็ดีนะครับมันจะทำให้มีลักษณะที่ว่ามันไม่ล้นตลาดจนเกินไปถ้าเกิดเกิดเป็นแสนเหมือนเดิมเนี่ยนะครับคงเจ๊งไปหมดแล้ว นะดีที่เราเปิดน้อยลงนะครับในเรื่องสงครามราคาเลยอะไรต่างๆอันนี้พูดแล้วส่งเด็กนะครับนะไม่มีครับนะผมสำรวจดูทุกเดือนทุกไตรมาสเนี่ยไปสำรวจหมดเลยเนี่ยครับมีบอกกันบอกผ่านไว้ก่อนนะจริงๆขาย10 ล้านนะแต่เมื่อก่อนก็ไม่เคยขาย12 ล้านนะแต่บอกว่าเคยขาย12 ล้านนะบอกผ่านนั่นเอง ที่เรื่องจริงก็มีเหมือนกันเป็นส่วนน้อยมาก ส่วนมากที่บอกผ่านนั่นเองนะครับนะนี่ก็พูดกันบอกว่าแย่สุดในรอบ100 ปีไม่รู้อะไรมาซีโซตาเนี่ยนะครับนะอยากจะเจอหน้าผมพูดเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับเรื่องของ แผ่นดินไหวก็พิสูจน์มาแล้วเนี่ยครับเราไปสำรวจมาเรียบร้อยแล้วไม่มีผลเลยเนี่ยนะครับนะมีคนอยู่ตึกเดียวถ้าทยอยถล่มตึกมานี้ว่าไปอย่างนึงนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับนะ อย่างหนึ่งที่หลายๆคนอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือว่าเนี่ยตอนนี้เราทำงานกันดีนะครับวันนี้ก็มีสื่อมาสัมภาษณ์เนี่ยครับนะสมาคมอสังหาริมทรัพย์บอกว่าเนี่ยเราลดดอกเบี้ยสัก 0.5% ผมบอกว่าลดสัก 1-2% ไม่ต้องไปเกรงใจแบงค์ นะแบงค์อยู่ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดลดน้อยๆก็ไม่มีผลอะไรนะครับนะไม่ถ้าไม่ยอมพอใจลดเนี่ยก็แบงค์ชาติลดไปก่อนแบงค์รัฐลดไปก่อนถ้าแบงค์ลดแรงไม่มายังไม่สามารถที่จะทำให้ลดได้เนี่ยครับแบงค์นอกมาแข่งขันเลยนะครับนะถ้าลดลงมาได้ 1-2% เนี่ยเงินผ่อนก็หายไปมาก็เกือบ 10% ถึงเกือบ 20% เดียวนะประชาชนก็น่าใสมากขึ้นเนี่ยครับอีกอย่างที่เราคงจะมีนะคือเรื่องเอสโคเนี่ยนะเรารับมาจากลูกค้ามาเนี่ยไม่ใช่ developer ไปซื้อรถเมอร์เซเดสขี่เล่นนะครับ ต้องมีคนเก็บเงินไว้ นะถึงเวลาเราก็ให้ developer ไปแล้วถ้าเจ๊งขึ้นมาดอกเบี้ยเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยที่เราจ่ายไปเนี่ยก็คืนกับเราที่เป็นต้นอันนี้เป็นการสร้างความมั่นคงใครเราแค่ไม่แห่กันมาซื้อบ้านเพราะว่าเรื่องการหลักประกันที่แน่นอน อีกอย่างที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าสมาคมวิชาชีพของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายหน้าผู้บริหารทรัพย์สินบริหารทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยครับเราต้องมีคนรับรองอย่างที่ท่านนายกพูดถึงเนี่ยครับนะถ้าเรามีการรับรองจะดีแต่ทุกวันนี้ไม่มีประเทศเปิดช่องโหว่ให้มีการโกงใช่ไหมครับนะถ้ามีการอย่างนี้เนี่ยจะดีมากเลยเนี่ยครับดังนั้นก็หวังว่าทางสมาคมTRECAของเราเนี่ยระบบสมาคมนายหน้าแล้วก็อื่นๆเนี่ยครับจะได้ช่วยกันส่งเสริมเรื่องนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยครับก็เลยบอกว่าเนี่ย มาเรียนหลักสูตรนี้ดีแน่นอนเนี่ยครับนะแล้วก็ยังไงก็หวังว่าทางTRECAอาจจะมาเป็นสมาชิกทาง PSC สมาคมการค้าสำหรับสากลเนี่ยครับเพราะว่าNAR เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของ CRS เนี่ยครับก็เป็นสมาชิกของ PSC สากลเหมือนกันนะครับหรือว่าท่านนายกจะได้ต่อมาเป็นนายกสมาคม PSC ไทยของเราเนี่ยครับตอนนี้ผมรักษาการอยู่นะต่อไปจะเป็นท่านนายกประวิตรหรือท่านอื่นต่อไปเรื่อยนะครับเพราะเรื่อง rotate ไปเรื่อยจะได้ไม่เป็นการผูกขาดนะครับจะได้ช่วยร่วมกันสร้างสรรค์ให้ดีขึ้นนะครับหวังว่าสมาคมของเราTRECAเนี่ยครับจะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับดร.Sopon Pornchokchai ครับนายกสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์สากล